แดงค่ะ สู้สู้ โอ้โหเยี่ยมมากค่ะ
มีทั้งเด็กเล็กผู้ใหญ่นะครับวันนี้มีความหลากหลายมากนะครับวันนี้
ค่ะ ค่ะมีความหลากหลายในเรื่องของวัยวุฒินะคะแต่เราจะได้ถึงความรักและก็ความสามัคคีนะคะ
ครับผม ได้ครับอันนี้เป็นในส่วนของกีฬาและก็ยาเสพติดนะครับ
ค่ะ
อันนี้
เล่นกีฬาดีกว่าเสียเวลาให้ยาเสพติดนะคะอุบัติเหตุไม่เคยเตือนใครนะคะนี่ค่ะความน่ารักของน้องๆนะคะที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าค่ะ
ครับ ครับ อุบัติเหตุถ้าเกิดว่า ประมาทหน่อยก็จะอาจจะนั่งวีลแชร์แบบนี้ได้นะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องทำงานหนักนั่งวีลแชร์ให้เพื่อนเข็นเลยนะครับ
และตามด้วยนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลกระหวะค่ะ
มาในทีมสีชมพูนะครับวันนี้อบต.กระหวะนะครับ
ค่ะ ก็ไม่แพ้เช่นกันนะคะในส่วนของความอลังการนะคะความสวยงามนะคะ
ทีมนี้สบายหน่อยนะพกร่มมาด้วยนะครับวันนี้ เข้ากับบรรยากาศเลยนะครับวันนี้
ค่ะ สวยงามนะคะก็มาในชุดของพื้นถิ่นค่ะ
ใช่ครับ
ชุดพื้นเมืองบ้านเรานั่นเองนะคะ
เขาเรียกกูรงไหมครับชุดแบบนี้
กูรงค่ะ
กูรงนะครับ
กูรงนะคะ กูรงหรือบาตงคะ
ไม่แน่ใจอะไร
ได้ทั้งสองได้ทั้งสองเลยนะคะกูรงบาตงนะคะ ค่ะสวยงามนะคะอ่อนช้อยสวยงามและสมที่เป็นสตรีตำบลกระหวะค่ะ ตามมาติดๆค่ะก็
อันนี้คู่บ่าวสาวนะครับคู่บ่าวสาวของตำบลกระหวะนะครับ
คู่บ่าวสาวนะคะ ขันหมากเราไปแล้วนะคะ
ขันหมากไปแล้ว
แล้วก็ตามด้วยคู่บ่าวสาวค่ะ
แต่ใช้งานบ่าวสาวนะครับถือป้าย
ใช่ค่ะ คู่บ่าวสาวทั้งสวยทั้งหล่อเลยนะคะ
ทับตามมาด้วยทัพนักกีฬานะครับ
ค่ะ เป็นกองเชียร์นะคะหยุดนะคะส่วน หยุดยั้งยาเสพติดหายนะแผ่นดิน
ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ของกีฬาในครั้งนี้ด้วยนะครับเพื่อส่งเสริมให้เกิดการ
ค่ะ
ใช้กีฬาในเพื่อต่อต้านยาเสพติดด้วยนะครับวันนี้
ต้านยาเสพติดนั่นเองค่ะ ผู้ดีอย่างฉลาดต้องปราศจากยาเสพติด ตามด้วยกองเชียร์นะคะน้องๆกองเชียร์เยาวชนนะคะมาในชุดสีชมพูค่ะ เครือข่ายอบตอสมนะคะโอ้จะเห็นความหลากหลายนะคะ
เครือข่ายอสมนะครับวันนี้มีภาคีเครือข่ายในเรื่องของสุขภาพมาด้วยนะครับ
ค่ะ ขบวนจะยาวนะคะ
ครับ
นี่เราจะเห็นถึงความรักความสามัคคีของพื้นที่นะคะยาเสพติดทำลายชีวิตสังคมมืดมิดถ้าคิดลองยานะคะ ผิดช่วยรั้งพลั้งช่วยเตือนแนะนำเพื่อนอย่าคิดลองยานะคะปลูกป่ารักน้ ลดภาวะโลกร้อน
แล้วก็หนึ่งมือปิดน้ำนะครับอันนี้คือลดภาวะขาดแคลนน้ำนะครับเพราะตอนนี้คือ
ขาดแคลนน้ำใช่ค่ะ เข้าสู่ภาวะโลกร้อนแล้วนะคะเราจะเห็นถึงอากาศค่ะต่อไปค่ะ
ใช่โลกร้อนมากนะครับ ลำดับต่อไปนะครับมีแมสคอตมาด้วยนะครับแมสคอตถืออะไรครับหม้อดินจะเป็นขององค์การบริหารส่วนตำบล
หม้อดินค่ะ สะกำนั่นเองค่ะ
สะกำนะครับเป็นเจ้าภาพในวันนี้ขอเสียงปรบมือหน่อยครับขอเสียงปรบมือครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
มีแมสคอตมาด้วยนะครับ
ค่ะซึ่งเป็น
เห็นไหมแมสคอตเห็นว่า
หม้อดินนะซึ่งเป็น
เป็นหม้อดินของดีของ
ของดีของตำบลสะกำเลยนะคะ
สะกำนะครับ มาในทีมสีเหลืองนะครับสีเหลืองอารามเลยนะครับวันนี้
มัสุรีเลยนะคะสวยงามนะคะ
โอ้ สวยงามมากนะครับวันนี้ ถ่ายรูปได้นะครับถ่ายรูปได้นะครับ
ค่ะ ถ่ายรูปได้ค่ะ
ตามด้วยชุดโต๊ะนะครับผู้นำศาสนานะครับ
ค่ะ
จะมีภาคีเครือข่ายเข้ามา
ค่ะ
ร่วมด้วยนะครับในส่วนของผู้นำศาสนาด้วยนะครับ
สะกำน่าอยู่ น้ำตกน้ำใสฟื้นฟูนาร้างหม้อดินสวยงามชุมชนพัฒนาร่วมใจสามัคคีค่ะ แล้วก็ตามด้วย
ที่นี่จะมีน้ำตกด้วยใช่ไหมน้ำตกอุแบบาเดาะใช่ไหมครับจะมีเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ผู้นำศาสนานะคะ ใช่แล้วจะเห็นถึง
อีกที่หนึ่งนะครับ
ธรรมชาติที่สวยงามด้วยนะคะ
ใช่ครับอันนี้ตามมาด้วยกลุ่มสตรีกลุ่มแม่บ้านนะครับของอบตเกาะอบตสกรรมนะครับติดเกาะจันทร์
ค่ะ นะคะ ก็จะเห็นถึงภาพบรรยากาศนะคะของแต่ละทีมนะคะ
ลำดับต่อไปนะครับเป็นผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับ
ผู้นำค่ะ
อันนี้ใครเอ่ยอันนี้ผู้นำอันนี้ภรรยาผู้นำนะครับอันนี้
ค่ะที่ภรรยาผู้นำถือป้ายนะ
ถือป้ายเลยนะครับวันนี้
ก็จะแสดงถึงการทำงานร่วมกันนะระหว่างท้องที่ท้องถิ่นนะก็จะอยู่ในการทำงานร่วมกันนะคะอย่างวันนี้นะคะในกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่แบบนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณในฐานะที่เป็นเจ้าภาพนะคะอบต.สกรรมนะคะที่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันนะคะเพื่อที่จะให้กิจกรรมอย่างยิ่งใหญ่นะคะอลังการของเราในวันนี้ได้บรรลุตามวัตถุประสงค์นั่นเองนะคะตามด้วยเลยนะคะคุณอาศัยคะ
ทัพนักกีฬานะครับทัพนักกีฬานะครับ
นักกีฬากองเชียร์นะคะ
วันนี้จะมีในส่วนของนักกีฬาอะไรครับวันนี้นักกีฬาอาวุโสด้วยนะครับ
อาวุโส ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะอีกสักครู่หนึ่งรักความสามัคคีการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะคะและตลอดทั้งในเรื่องของ การต่อต้านยาเสพติดนะคะซึ่งเราเป็นสโลแกนของกิจกรรมของเราในวันนี้นั่นเองค่ะ
เสร็จแล้ว เป็นความหลากหลายที่มาอยู่ด้วยกันได้นะครับวันนี้นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็เราจะเห็นเสน่ห์ของแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่เราจะ
นี่เราก็ได้สัมผัสได้รู้
ได้เห็นได้สัมผัสใจค่ะ
ครับผม ครับผ่านไปแล้วนะครับกับทั้ง 11 อบต10 อบตแล้วก็1เทศบาลนะครับผ่านไปแล้วนะครับ
ค่ะ เสร็จ ใช่แล้วค่ะ ซึ่งแต่ละทีมนะคะก็มีความสวยงาม
เรียน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีท่านวีระนันท์เพ็งจันทร์ที่เคารพ กับผมนายวิจิตรแก้วประดิษฐ์นายอำเภอมายอ ในนามข้าราชการและประชาชนอำเภอมายอ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่าน ในโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจัดการแข่งขันกีฬา เชื่อมความสัมพันธ์ท้องถิ่นอำเภอมายอต้านยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ 2560 ในวันนี้ อำเภอมายอแบ่งออกเป็น 11 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประกอบด้วย องค์การบริหารส่วนตำบลตะกำมีเขตรับผิดชอบ 4 หมู่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบลยุโบยีไลมีเขตรับผิดชอบ 8 หมู่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบลตรังมีเขตรับผิดชอบ 3 หมู่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบลลานามีเขตรับผิดชอบ 7 หมู่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบลสวะ มีเขตรับผิดชอบ 5 หมู่บ้าน องค์การบริหารตำบลองค์การบริหารส่วนตำบลสาคอบนมีเขตรับผิดชอบ 11 หมู่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะจันทร์มีเขตรับผิดชอบ 6 หมู่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบลถนน มีเขตรับผิดชอบ 4 หมู่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบลกระสอบมีเขตรับผิดชอบ 5 หมู่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบลปะโดมีเขตรับผิดชอบ 4 หมู่บ้าน และเทศบาลตำบลมายอมีเขตรับผิดชอบ 3 หมู่บ้าน การจัดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ ท้องถิ่นอำเภอมายอต้านยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ 2560 ในครั้งนี้ เป็นการร่วมมือระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตพื้นที่อำเภอมายอ วัตถุประสงค์ เพื่อให้ประชาชนเกิดความสามัคคี ระหว่างประชาชนในพื้นที่อำเภอมายอและเป็นการส่งเสริมให้หน่วยงานของรัฐเข้าถึงประชาชนอย่างแท้จริง ในโอกาสนี้ผม ในนามของพี่น้องชาวอำเภอมายอขอต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีด้วยความยินดียิ่งขอขอบคุณครับ
เพื่อเป็นเกียรติและเป็นขวัญกำลังใจ ในการจัดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ท้องถิ่นอำเภอมายอต้านยาเสพติดครั้งที่ 4 ประจำปีพุทธศักราช 2560 ขอกราบเรียนเชิญพ่อเมืองปัตตานีท่านวีรนันท์เพ็งจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีได้ให้เกียรติกล่าวเปิดงานการจัดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ท้อง และในโอกาสเดียวกันนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานจัดการแข่งขันนายนิเฮงนิกาจีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะจันทร์ ประธานชมรมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีและคณะกรรมการจัดการแข่งขันเพื่อให้เกียรติกล่าวรายงานการจัดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ท้องถิ่นอำเภอมายอต้านยาเสพติดครั้งที่ 4 ประจำปีพุทธศักราช 2560 ณ บัดนี้
เรียน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ท่านนายอำเภอมายอ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี นายกเทศมนตรีตำบลมายอ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอำเภอมายอทุกแห่ง และหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผม นายนิเฮงนิกจิในนามตัวแทน ชมรมนายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นอำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างสูงที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ได้เสียสละเวลาอันมีค่า มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจัดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ท้องถิ่นอำเภอมายอด้านยาเสพติดประจำปี 2560 และขอขอบคุณนายอำเภอมายอและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาร่วมพิธีในครั้งนี้ ก่อนอื่นกระผมขอรายงานถึงความเป็นมาของ การจัดโครงการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ท้องถิ่นอำเภอมายอ ต้านยาเสพติดประจำปี 2560 พอสังเกตดังนี้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตพื้นที่อำเภอมายอประกอบด้วย 1 เทศบาล คือเทศบาลตำบลมายอ และ 10 อบต. คือ 1 อบต.สกรรม อบต.ลูโบอิไร อบต.ตรัง อบต.ลางา อบต.กระวะ อบต.สาวพบน อบต.เกาะจันทร์ อบต.ถนน อบต.กระสอบ และอบต.ปะโด ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการออกกำลังกายของเยาวชนและประชาชนในพื้นที่ของอำเภอมายอ จึงได้จัดโครงการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ท้องถิ่นอำเภอมายอด้านยาเสพติด ประจำปี เป็นประจำทุกปี เริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2557 เป็นต้นมาโดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละแห่งสลับหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพ ซึ่งครั้งนี้ ซึ่งครั้งแรกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะจันทร์เป็นเจ้าภาพ ครั้งที่สององค์การบริหารส่วนตำบลถนนรับเป็นเจ้าภาพ ครั้งที่สามองค์การบริหารส่วนตำบลลุโบยิไรเป็นเจ้าภาพและในปีนี้ซึ่งเป็นครั้งที่สี่ องค์การบริหารส่วนตำบลสกันได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ท้องถิ่นอำเภอมายอ ต้านยาเสพติดประจำปี 2560 วัตถุประสงค์ในการจัดโครงการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ท้องถิ่นอำเภอมายอต้านยาเสพติดประจำปี 2560 ดังนี้ 1. เพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพ ทั้งทางร่างกายและจิตใจด้วยการออกกำลังกาย 2. เพื่อเสริมสร้างความสามัคคีและความสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชน ชุมชน และหน่วยงานภาครัฐในเขตพื้นที่อำเภอมายอ 3. เพื่อพัฒนาด้านการกีฬาท้องถิ่นสู่ความเป็นเลิศ 4. เพื่อสร้างจิตสำนึกที่ดีต่อการเล่นกีฬา การออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องและถือเป็นกิจประจำวัน 5. เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โดยการเล่นกีฬาและไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดต่างๆ การจัดโครงการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ท้องถิ่นอำเภอมายอต้านยาเสพติดประจำปี 2560 ครั้งนี้ มีองค์การบริหารส่วนตำบลและเทศบาลในอำเภอมายอร่วมการแข่งขันจำนวน 11 แห่ง มีการแข่งขันประเภท ต่างๆ ดังนี้ ประเภทกีฬาสากลจำนวน 5 ประเภท 1. กีฬาฟุตบอล 2. กีฬาวอลเลย์บอล 3. กีฬาเซปักตะกร้อ 4. กีฬาเปตอง 5. กีฬาชักเขย่อและกีฬาพื้นบ้านจำนวน 3 ประเภท 1. กีฬาปิดตา ตีปี๊บของผู้บริหาร 2. กีฬาวิ่งผลักกระสอบ 3. กีฬาวิ่งสามขา การจัดโครงการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ท้องถิ่นอำเภอมายอต้านยาเสพติดประจำปี 2560 ครั้งนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 เมษายน ถึงวันที่ 27 เมษายน 2560 เป็นระยะเวลา 10 วัน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวเปิดโครงการการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ท้องถิ่นอำเภอมายอต้านยาเสพติดประจำปีงบประมาณ 2560 ขอเรียนเชิญครับ
ท่าน นายอำเภอมายอนะครับ หัวหน้าส่วนราชการและพี่น้องข้าราชการ ทั้งฝ่ายพลเรือนฝ่ายตำรวจฝ่ายทหาร พี่น้อง นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอมายอสมาชิก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็ทีมงานทั้งท้องถิ่นทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ท่านผู้นำศาสนานะครับสำหรับในส่วนของจังหวัดวันนี้ที่เรามาร่วมกันนะครับก็มีท่านนายกองค์การ บริหารส่วนจังหวัดปัตตานีนะครับท่านเศรษฐ์อายุทรีนะครับท่าน ท้องถิ่นจังหวัด นะครับแล้วก็ท่านผู้แทนจาก ท่านผู้ในการโรงเรียนมายอนะครับอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ยังมีกำลังใจนะครับจากท่านนายกอบตจาก ทั้งนาประดูนะครับบานานะครับแล้วก็ท่านนายกบิงมาด้วยนะครับนี่ก็แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับวันนี้เราเหมือนกับพี่ๆน้องๆกันนะเราได้มา เขาเรียกอะไรอ่ะได้มาแสดงออกแล้วก็ได้มาร่วมเล่นกีฬานะครับเป็นการที่เราจะได้ผ่อนคลายกันท่ามกลางการทำงานที่เราทุกคนต้องทำงานกันอย่างเคร่งเครียดเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็ทำยังไงจะให้พี่น้องของเราเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขนี่คือสิ่งที่พวกเราทุกคนหลายๆคนณที่นี้นะที่เราได้ทำกันมาในวันนี้พวกเราก็ได้มาผ่อนคลายกันนะครับได้มาแสดงออกกันนะครับซึ่งเป็นภาพที่งดงามแล้วก็รู้สึกอบอุ่นแล้วก็ที่สำคัญผมเห็นถึงพลังของพี่น้องทุกๆฝ่ายนะครับโดยเฉพาะทางท้องถิ่นนะครับท้องถิ่นก็ดีท้องที่ก็ดีในระดับอำเภอเนี่ยที่เราร่วมแรงร่วมใจกันนะครับในการที่จะมาจัดงานนี้ขึ้นซึ่งงานนี้นอกจากว่าเป็นเรื่องของความผ่อนคลายแล้วเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันสะท้อนอะไรบางอย่างถึงตัวตนของพวกเราในเรื่องของการดูแลรักษาบ้านเมืองการดูแลรับใช้พี่น้องประชาชนของเรานะครับอย่างน้อยที่สุดอันหนึ่งก็คือเราได้ รักษาวัฒนธรรมประเพณีซึ่ง เราสะท้อนออกมาในรูปแบบของขบวนพาเหรดเนี่ยนี่ก็คือการที่เราได้ดูแลอนุรักษ์ สิ่งที่เป็นมรดกที่ปู่ย่าตายายเราสั่งสมมานะครับสิ่งเหล่านี้ก็ฝากว่าพวกเรายังต้องช่วยกันรักษานะฮะอย่าให้หมดไปในคนรุ่นเราครับเรายังมีความจำเป็นที่ต้องรักษามรดกทางวัฒนธรรมแล้วก็ถ่ายทอดไปยังลูกหลานนี่คือศักดิ์ศรีของพวกเรานะครับในการรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมมลายูของพวกเราไว้นะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องยาเสพติดซึ่งพวกเรา ลำบากใจแล้วก็หนักใจแล้วก็เบื่อหน่ายกับการ ทำงานเรื่องนี้มากแล้วเพราะฉะนั้นเรายังต้องช่วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับหมู่เยาวชนของพวกเรานะครับกีฬาเท่านั้นที่ จะช่วยให้น้องๆเนี่ย หลุดพ้นจากไอ้วงจรยาเสพติดเหล่านี้ได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องกีฬานะครับซึ่งเป็นวาระของจังหวัดวาระของประเทศซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ให้ความสำคัญตรงนี้นะครับ สุดท้ายผมก็ต้องขอบคุณนะครับขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะครับทุกภาคส่วนเพราะว่าถ้าพูดเดี๋ยวจะ ไม่ครบนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมกันทำให้เกิดนะครับงานวันนี้ขึ้นซึ่งผมคิดว่ามันไม่ได้ว่าอยู่ๆเนรมิตกันมาอย่างง่ายๆนะครับแต่ว่าพวกเราต้องเอาใจไปใส่นะครับช่วยกันคิดช่วยกันสร้างนะครับขึ้นมาผมคิดว่างานวันนี้แป๊บเดียวแต่ว่าพวกเราเตรียมกันหลายวันนะครับเตรียมกันเป็นเดือนนะครับอันนี้ต้องขอชื่นชมนะครับต้องขอขอบคุณทุกๆฝ่ายนะครับที่ได้ร่วมกันแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมงานจากนอกจากอำเภอมายอที่ได้มาร่วมให้กำลังใจสิ่งนี้คือภาพที่งดงามว่าเราคนปัตตานีเนี่ยเรามีอะไรเราก็จะร่วมกันนะครับก็ขอให้การจัดงานครั้งนี้นะครับประสบความสำเร็จเป็นไปตามวัตถุประสงค์นะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดโครงการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ต้านยาเสพติด ของอำเภอมายอนะครับประจำปีงบประมาณ 2560 ณ บัดนี้ครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียน ค่ะเชิญท่านประธานนะคะกระทำ ตัดริบบิ้นปล่อยลูกโป่งนะคะเพื่อแสดงถึงการกระทำพิธีเปิดโครงการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ท้องถิ่นอำเภอมายอต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ 4 อย่างเป็นทางการค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะท้องถิ่นอำเภอมายอต้านภัยยาเสพติดใช่แล้วค่ะณโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะ
Sekarang. โอ้โห เอานะครับสำหรับลูกนี้ไม่น่าเชื่อนะครับไม่เป็นประตูนะครับ โอ้โห Tengok bola ni. Baiklah sekarang agak masalah lagi nampak yang berbahaya lah kadang sekarang masih lagi bermain terang. Terang lagi agak sebelah bola kembali ke bola. 17 lagi masih lagi apa terang. Wang kata mana Bermain dia. Bola-bola masa lagi terang bermain 8. Wah, masa lagi bola-bola masa lagi nampak ya terang di situ lagi nampak ya. Untuk cuba-cuba lagi terang masa lagi nampak pelontaran. Terang lagi masa lagi 9 bermain Adinan. Adinan bermain terang. Tapi masa lagi apa sekarang masa lagi terang. Ho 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 ho. Sayang lagi nampak situ lagi nampak ya. Agak masa lagi nampak situ lagi buat percubaan lagi nampak ya. Agak percubaan lagi nampaknya bola masa lagi nampak di selamat punya gogo. Sekarang lagi. Agak masa lagi bola-bola 12 bermain sekarang. Sekali lagi teman saya Ahmad Sisi. Ahmad Sisi lagi nampak ya. Okey.
ณขณะนี้นะคะ ท่านประธานพิธีนะคะท่านพลเอกจำลองคุณสงฆ์นะคะผู้แทนพิเศษของรัฐบาลนะคะในขณะนี้ท่านได้เดินทางมาถึง บริเวณสนามแล้วนะคะ ชาวมายอยินดีต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่งนะคะและในส่วนของณขณะนี้นะคะอดีตสสสมมุติเบญจลักษณ์นะคะสสปัตตานีเขต2นะคะท่านก็ได้มาถึง บริเวณงานของเราและกำลังรับชมในส่วนของการแข่งขันฟุตบอลการเปิดสนามและก็ในส่วนของการแข่งขันโชว์เดี่ยวประเภทกองเชียร์นั่นเองค่ะ
กล้วยลิงหน่อยมันจะตั้งกล้องกล้วยดึง
ได้มาถึงบริเวณสนามแล้วนะคะ ทั้งท่านแขกผู้มีเกียรติ